และนี่คือสิ่งที่กูไปเจอมา เฮ้ยวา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 ยมืดมากแถวกูอ้าวอ้าวอ้าว
ปีพิซซ่าคือเรา
เหี้ยพิซซ่าวะ
ต่อไป basement ก็ห้องใต้ดินเลย
เออห้องใต้ดินมันจะกลายเป็นไอ้นี่ไงเปปเปอโรนี่
เป็นวาวุ่น นี่
ไอ้ฟุกมึงดูซ้ายบนเนี่ยมึงเห็นอะไรไหม
เว้ย ซ้ายบน
เริ่มเกม
อะไร
<laughs> ตอนนี้
โอ้ my god เอ้ย
เราก็มา
มี glow stick ด้วย
Some food sound nice right about now
เหี้ย
ซื้อเลย
ซื้อหมดเลย
โหลดยังไม่เสร็จเลย กูแก่แล้วไอ้เหี้ย
เอ้ยไอ้แบบต่อเลยต่อ
เอ๊ะมันแบบนี้ลื่นกว่าเดิมวะ
ยังไม่โหลดผีซื้อหมดเลย
ยังไม่โหลดผี
ที่ซื้อได้เออยังไม่โหลดผี
เอาไปซื้อ taser มาไหนเอ้า
อ้าว
เรียบร้อย อดเลย
game pass ไม่เกมวะ
ซื้อแต่เรดาร์อ๋อที่ต่อยเมื่อกี้เหรอ
เฮ้ย
พวกไปมึงอยู่ด้านนอก
โอ้ชื่อคนฟอก
ว่ามันเห็นกูอยู่ด้านนอก
เออเห็นมึงอยู่
เฮ้ย
ทำไมอ๋อมันเด่นจังอะเอามันตัวเอกเหรอ
ตัวเอก
แล้วมันซูมได้เอาวะ
เขาไม่เห็นเป็นผลปะ
อืม
เหี้ยตัวอะไร
เอออ๋อเป็นมุมมองใครมุมมองมันนี่หว่า
ชิกะ
ชิก้าเหรอ
มีชิกะ
เน็ก
พี่ชา
ชิกาสีดำไหม
พี่จะพี่จะ
ไม่
ถ้าชิกาสีดำจะเป็นเน็ก
เหี้ย
แล้วก็สร้างฮิปโป
Place all material on convert อ๋อ
เตอร์ฮิปโปไม่เตอร์ฮิปโปนี่มันอยู่ในภาคหก ทำไมมิสเตอร์ฮิปโปช่วยอะไรกูได้อะ
ผมไม่อยากให้มันจำกัดชีวิตเลยอ่ะกูจะกล้าเล่นหน่อย
พี่ฟ็อกซี่
ฮะ
ฟ็อกซี่อยู่สามร้อยเมตร
ไปละ
หืม
ไปอยู่นี่แหละ
เออว่ะฟ็อกซี่สามร้อยเมตร ต้องถือเอง
เรดาร์จิ๊กซอว์ ไปฟ็อกซี่ก็มาใกล้ขึ้นอ่ะ
เอ้ยไอ้นี่วางได้เรื่อยๆมัน โหแล้วด่านอย่างมืดเลย
เฮ้ยชิก้าชิก้าสามร้อยเมตรเอ้ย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 
อ่ะ
เฮ้ยไฟฟ้า
ไอ้เหี้ยมันไม่ได้แยกทาง อันนี้ใครโยนทางอ่ะเฮ้ยด้านหน้าอ๋อตกใจ
อ๋อกูกู
เฮ้ยนั่นคืออะไรอ่ะ
ชาโดว์
นั่นคืออะไร
ชาโดว์วันนี่โอ้ฟุกชาโดว์วันนี่
เฮ้ยมันมองมัน ชาโดบันนี่เหรอ
โอ้ยชาโดว์วันนี้
เออเมื่อกี้ไปมองหน้ามันอ่ะเนี่ยชาโดบันนี่ขึ้นอีกแล้วชาโดบันนี่ มีชิก้าอยู่สามร้อยเมตรเนี่ยแสดงว่ายังไม่ใกล้
ฮัลโหล
มึงอยู่ไหนมึงมาตามกันฟุกมึงอยู่ไหนเนี่ย
กูมองบอนนี่อยู่ กู
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะอะไรวะอะไรวะเสียงอะไรวะ
ชาโดว์วันนี้มันมองหน้ากูอยู่
ไอ้ชิชาโดบันนี่อีกแก
เว้ง
พ่อ
พี่เว้งเว้ง
ฮะ
เฮ้ยชิกะ
ชิก้า
นี่ชิกะเฮ้ยเห็นใครวิ่งมากูหลบเลย
ออฟผมคิดว่าปลอดภัยอะตรงเนี้ย
กู
ชิก้ามาแล้วชิก้าไปแล้วชิก้าไปแล้วร้อยเมตรแล้ว
มึงอยู่ไหนฟุก
แล้วมันจะเปลี่ยนที่สแกนไงเนี่ย
โหทำไมรู้สึกว่ามันวิ่งเร็วจังเลย
ไม่ กูเผลอแดกอะดรีนาลีนละเมื่อกี้ลม
ฟ็อกซี่สองร้อยเมตรฟ็อกซี่สองร้อยเมตร
งั้น แม่งมาละ
ฟ็อกซี่ฟ็อกซี่สองร้อยเมตร
คิดไปเองเปล่า
เฮ้ยมันวิ่งโคตรเร็วเลย
ร้อยเมตร ร้อยแปดสิบเมตร
เฮ้ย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 เร็วเร็วเร็ว
ร้อยหกสิบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยอย่างเร็วเลยโคตรเร็วโคตรเร็ว อุ้ย
เร็ว
ฟ็อกซี่เด็ก
เอาเป็นฟ็อก
เหี้ยแม่งกูนึกว่า
แว้น
ซี่จริง
ไลนิ่งแม็กควีน
สอบเป็นฟ็อกซี่จริง
ฟ็อกไลนิ่งแม็กควีนเฮีย
กูต้องหาเบรกเบรกเกอร์สามอันรองเท้าเลยนะ
เดี๋ยวแม่งวิ่งใส่พวกเราแล้วบอกกูคือความเร็วอ่ะเฮีย
โอ้แต่มันมืดมากอ่ะ
ด้านหน้ามาแล้ว
เดี๋ยวกูเช็คฟ็อกซี่ให้
พี่หน่อย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอ้ทางนี้ทางตัน
มองเห็นส้นตีนอะไรเลยอะ
พี่ทาง
ไอ้ฟ็อกซี่
ตู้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 
ฟ็อกซี่โคตรเร็วเลย เฮ้ย material เฮ้ยได้กล่อง material มา
เอามึงอยู่อยู่ที่เดียวกูปะเนี่ย ตอนนี้กูอยู่กับใครเนี่ยกูอยากรู้มากเลย
โอ้ยฟ็อกซี่อย่างเร็วเลย
เฮ้ยกูอยู่อ๋อผมมาตรงห้องนี่แล้วเว้ยผมมาตรงห้อง
ไม่ต้องกลัวกูเหงา
ห้องสร้างละ
โอเคมันไปแล้ว
เฮ้ยฟ็อกซี่โคตรเร็ว
ไปชิก้าร้อยเมตรไอ้
เฮ้ยฟ็อกฟ็อกซี่โคตรเร็ว
มันคือความเร็ว
วู้
สีแดงแรงเข้า
นั่นไม่ใช่เฟรดดี้
เสียงใครอ่ะ โอ้ my god โอ้ย เอ เอส เอ็ม อาร์ โอ้ my god
เฮ้ย
มันมันเดินแบบตุบตุบ
ตัวอะไรอ่ะ
ตุบอันนี้คือเสียงเดินของตัวอะไรจิก้าเหรอ
มันมันมีหูอะพี่
ตุบอย่างเงี้ยเสียงแม่ง อ๋อฟ็อกซี่แล้วหรือสับ
อ๋อฟ็อกซี่
ฟ็อกซี่มันเดินตุ้มเตี้ยมเลยเหรอตุบ
ฮัลโหล มันก้าวใหญ่มาก
เดี๋ยวมันก้าวไกล
ก้าวไกล ไปแล้วเนาะ
ไปเถอะ
ไปแล้วแหละโอ้แต่ฟ็อกซี่มันเดินอย่างไวเลย
ไม่อยากอยู่ตรงนี้ละ
ต้องปักไฟไว้จริงๆว่ะแม่งมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ กูจะสแปมวางแล้วนะ
ด่านนี้แม่งมืดกว่าด่านที่แล้วเลย
สีฟ้าของไอ้ฟุกใช่ไหมสีส้มของกูนะ
ด่านที่แล้วมันทางตันเยอะ
ใช่โอเค อ๋อนี่คือสีของมึง
สีส้มของกูถ้าตรงไหนเจอสีส้มแล้วกูเดินผ่านละ
โอเค
โอ้ เสียงโคตร เอช ดี อ่ะโอ้ my god เดินกลับไปเดินกลับไป
เอ เอส เอ็มอาร์
ชูชู
เสียงฟ็อกซี่ โอลี่แฟน
เออแม่งตุบตุบ
นี่คือห้อง ห้องรวม material อยู่นี่
เฮ้ยเจอเจอไฟแล้ว
ไม่แฟน เฮ้ยเฮ้ยมองมองเห็นแล้ว
เฮ้ย เออ
เห็นดอก
เออโหสว่างขึ้นเยอะเลยห้องเนี้ยห้องที่ฟ็อกซี่แม่งเดินไปเดินมาเนี่ย
ไอ้เหี้ยนั่นแสดงว่าถ้าเราเห็นมันก็เห็น
แสดงว่ามันจะเห็นเราดีขึ้นนะเดี๋ยว
<laughs> ชิบหายละ มันจะมองตาดีขึ้น
เจอละเห็นละ ถ้าเจอแสงกูก็เดินตามแสงเลย แล้วแต่ละห้องคือมันในนี่ด้วยเว้ย อ๋อมันจะมีห้องอยู่ประมาณสี่ห้องแล้วแต่ละห้องมันเป็นห้องแบบสร้างแต่ชิ้นส่วนอะ
อ๋อ
ห้องแขนถึงห้องแขนเลยอะ
โอ้แล้วห้องจะทำสร้างใหญ่ทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย
อะไรเนี่ยเลฟเล็กขาซ้าย
อ่ะอันนั้นห้องอันนั้นห้องสร้างสร้างแปลว่าพี่เจอห้องสร้างหาทรายละพี่ก็เอาวัตถุดิบไปใส่
เออกูอยู่ มันมันคือทางที่อยู่ใกล้ฟ็อกซี่เดินไปเดินมาไป
มันจะใช้ไออิเล็กอันหนึ่งน็อตอันหนึ่งอะไรอันหนึ่งแต่ละอัน พยายามขับจับทางอยู่เนี่ย
ถ้าใส่มันจะล่อตีมันไหน
ไม่ไม่รอไม่รอ
เฮ้ยเจอห้องน็อต เหมือนจะเจอห้องน็อตอยู่
จะเช็คตัวอื่นยังไงเนี่ยเรดาร์เนี่ยไอ้เหี้ย
อ๋อนี่ไงใส่ห้องนี้ แล้วก็วางอย่างนี้โอเค แล้วก็ใส่น็อต
ทำไมกูขึ้นในฟ็อกซี่วะเนี่ย
วาง
เฮ้ยสร้างขาเหรอ material complete อ้าวได้แล้วสร้างได้แล้ว สร้างขาได้ โอ้ nice guy
สร้างแขนไปแล้ว กูพยายาม
มิสเตอร์ Hippo
แล้วก็วิ่งไปหาไอ้ห้องที่มันสร้างได้อะ
ไอ้เจอน็อต
ฟ็อกซี่ ระวังนะ
เฮ้ยเสียงเหี้ย ชิก้า
คือเดินคือแบบเดินสักแป๊บคือทิ้งแขนแล้วก็ดูไอ้เรดาร์
ชิก้าสามร้อยเมตรโอเคปลอดภัย
Help me
ตรงนี้ไม่เคยเดินมาครับผู้
โอ้มีฮิปโป
โอ้โหฮิปโป
อ๋อเรียบร้อย ต้องการกี่ชิ้นวะเนี่ย
สีฟ้านี่ของใครเนี่ย
เฮ้ย ใครด้านหน้า
ขาดอีกสามชิ้น ขาดอีกสามชิ้นส่วนโอเค
คือตอนเดินคำทางไป
ชาโดวันนี้เจ็ดสิบเมตร นั่นไงไปมองหน้ามัน อีสัตว์
เฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรวะว้าย พ่อมึง jump scare
โอ้ย เอเลี่ยนอีกเหรอ
โอ้ my god What the bird อ๋อมันต้องอ๋อเจอจุดเอามือประทับด้วยแสดงว่ามันต้องเอา มิสเตอร์ฮิปโปฮิฮิอ้าวไปแปะประตู
ไอ้ไอ้นี่สีตอนเรามา
เฮ้ยตัวเหี้ย
ออกขวา
สร้างแขนตรงเนี้ยสร้าง
ฟ็อกซี่
สร้างแขนอะเนี่ยเลี้ยวขวาห้องเนี้ย
อ๋อไอ้สร้างสร้างเลยก็ได้มั้ง
เอานี่ไงเอาไอสัตว์มึงเห็น
สร้างแขนเดี๋ยวผมเดินไป
ได้ซื้อโกสติ๊กมา
ตรงไหนสีทองคือกูเดินผ่านไปแล้วตรงไหนสีน้ำเงินเนี่ย
เฮ้ยวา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 ย Very fat man เย้
พี่วิ่งวิ่ง
ว้ายว้าว กูรู้สุดทางนี้มันไม่มีใจเลย
วู้ฮู้
กูอยู่ไหนเนี่ยมืด
วู้น่ากลัวชิบหายเลย
เอาไปโดนใช่ปะ
ฮะ
แอบก่อนเลย
เดี๋ยวเลย ฟ็อกซี่ตอนแม่งเดินคือช้ามากตอนแม่งวิ่งคือเร็วมากโคตรสมดุล
แอบ ผมเป็นฟ็อกซี่เดียว
ฟ็อกซี่ห้าสิบเมตรห้าห้าห้าหกออกซ้ายไปละ
เฮ้ยเหมือนจะเจอห้องคราฟอะ
ที่เดิมแล้วกลับไปที่เดิมพี่น็อต
เดี๋ยวมาละ
เจอห้องคราฟ
เฮ้ย
พูด
แต่ว่า
เฮ้ย
พอจังเลย
ต้องมีไฟฟ้า
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทำไมตัวเลขมันลด
เผลอกดกล่องวางทับตัวเอง ตรงไหนวะ
เฮ้ย
ไอ้ที่ที่ฝั่งตรงข้ามแล้ว
ไม่ใช่
อู้ชิก้าชิ
เราออก
เช็คก่อนเช็คก่อน
ก้า วู้ฮู้
เก็บฟ็อกซี่สามร้อยเมตร
มึงเห็นกูหักหลอดไฟไหมอย่าให้กูเปลี่ยนเป็นหักคอมึงนะ
โอ้หักรถไฟได้คอมันก็ไม่เท่าไหร่แล้วว่า
ใช่ทางนั้นไม่ได้
ว้าวว้าวชิก้า
จำทางได้แล้วทีนี้
ริปเพอร์ล
ที่เบอร์
ลิปเปอร์
อ่ะ
โอ้ my god ชิก้า
จิกา
วิ่งอย่างไวเลย
เจอแผ่นอีกแล้วอ่ะ
อุ้ยมันถือแพนเค้กเดินไปมา เดี๋ยวกูทำบ้างแต่เป็นถือคอชิก้าแทน
ไล่ฆ่าก็คือคอมกลับ
โอ้ เชียด
<laughs> ชิก้าถือคอกูอยู่
เอาตรงนี้มาได้นี่หว่า
ไปแล้วนะ
ไอ้พวกมึงอยู่โซนไหน
กูไม่รู้แต่แถวกูมืดมากแถวกู
สี่นะออฟ
มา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 
เมตร
แถวกูก็มืดเลยกูมองไม่เห็นเลยเลย
เจอฟุกแน่เลยว่ะ
เออ
เรากำลังเดินหาฟ็อกซี่เนี่ยฟ็อกซี่มาเฮีย
โอเคพี่ด้านหน้าวิ่งมาแล้ว
ฟ็อกซี่มา โอ้ยชิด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  ตู้น <laughs> ฟ็อกซี่เข้าใกล้อะกูวิ่งหาตู้เลย
เฮ้ยเจอละสวิตช์ไฟไม่ใช่นี่หว่า
มาปะวะ
เอ้ย Shadow Bonnie
มาแล้ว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 โอ้
มา Shadow Bonnie กูอยากรู้ว่ากูโดนอะไร
ตายไหมมันฆ่า
เอ้าตายห่าเลยอ้า
โอเค กูได้ไม่ลอง
ตายห่าเลยอ่ะเดินชนอ่ะ
มันบอกว่าอะไร มันบอกว่าอะไร
มันไม่คิดว่าอะไรเลยแต่มันแบบตายไปเลยอ่ะ
เสียงมันโคตรใกล้มันหายไปไหนวะฟ็อกซี่
เอาของกูหายเลยเออ เว้เว้
โอ้เชียด no
ของกู
โคตรอะไรไม่ได้แม่งลองของ
วันนี้ไปแดก
หักไฟกูจบแล้วแล้วกูจะรู้ได้ไงว่าตู้อยู่ไหนเนี่ยเอ้ยเดี๋ยว นี่มันที่ที่กูตาย เก็บได้เหรอวะ
เอามึงอยู่ไหนวะเนี่ย
ไม่รู้หลง
ทาง
เอ๊ะผมผมกลับมาที่เดิมละ
กูอยู่ตรงตู้เดิมเลยเนี่ย
Why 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 Where hell and the very fat man
ฟ็อกซี่มั้ยเนี่ ย
รู้ไหมไม่ได้เจอที่แบดแบร์
โอ้ฟ็อกซี่มันแบบโอ้ระยะมันแบบโหเร็วมากตอนเนี้ยมันรถเร็วมากอ่ะ รู้เลยไล่ใครอยู่ เชี่ย
ไฟมันต้องอยู่ในโซนห้องมืดแน่ๆแต่หาไม่เจอเลย เอาเจอแล้ว
มีตัวอะไรอยู่ใกล้ไหม
สวิตช์ไฟ
เฮ้ย
มา
สวย
โอ้
กลับกลับเร็ว
หายชิบหาย
เฮ้ยพ่อมึงพ่อมึงพ่อมึง
เฮ้ย กูฟุกกูไม่รอดแล้ว
โอ้ my god โอ้ my god
พี่พี่มา
ตู้ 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 ยา
ชิก้า ชิก้า
กูเห็นแสงมาแล้วกูเห็นแสงมาแล้ว แสงมาเลยแสงมึง
ไปแล้ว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  เร็วเร็วออกมา
เอ้ยมันหยุดอยู่
พี่พี่พี่
เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวแป๊บอะไรอะไรเฮ้ย
เอ้าผมมายกของ
มันอยู่ข้างผม
ตูน
ไม่ขึ้นวะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเร็วตามมาตามมา
อ๋อใช้แล้วอันนี้วางไปแล้ว
ตามมา
ไปจริงไหมเนี่ยเฮีย
ไอ้เหี้ยกูแอบ
โป
พียอพี
พี่มากวนตีน
ฮะ
อ๋อกูยกของไม่ขึ้นวะ
ดึงมาเหรอ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันมันน่าจะบั๊กแต่กูไม่อยากตายอีกรอบ
ที่เดิมเป๊ะเลย
ใช่ แค่เหมือนเป๊ะลงมันรอบแรกเป๊ะเลยไม่มีอะไรผิดเลย
โอเคเร็ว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 
นี่อะไรเอ่ย ไอ้กูเก็บของไม่ได้
มันเสียงแปลกๆวะ
กู กูแบกของไม่ได้กูอ่อนแอเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกูแบกของไม่ได้ ได้โปรดดัดแขนกูให้กลับเป็นรูปเดิมดี โอ้ยโอ้ย
โอเค
อ่ะหยิบน็อตมึงอยู่ไหนฟุกตายแล้ว
กูตายแล้วกูโดนชิก้า
เอามึงมาห้องซ้ายดิ
ช้ากว่าฟ็อกซี่แต่ว่า อ่าอ๋อเอาได้ของกลับคืนละอ้าว
เมื่อกี้บัก
อ้าว
เกมกวนตีนเอ้า
อ้าวเกมปกติอ๋อแต่ว่าเมื่อกี้บั๊กแล้วเหลือชีวิตเดียว
เอาเดี๋ยวทำไมเป็นน็อตอ่ะ
อ้าวพี่หยิบอะไรมาเนี่ยอย่าบอกนะว่า
ฮัลโหลเซอร์
กูกูก็เหี้ยเอ้า
กูว่าใช่พี่พี่นนท์
น็อตเหรอ
ประมาณกูจำทางอยู่ไปแล้วแล้ว
ไอ้ ไอ้เหี้ยหยิบน็อตมาแทนที่เป็นเป็นคุย
ทางไหนวะไอ้ดี
มามาเราจะไปด้วยกัน
ไอ้ทางทางนี้เลี้ยวขวา
เดี๋ยวรอ
เลี้ยวขวาจื๊บ
ต้องการน็อตพอดีเลย
พี่พี่ไปเอาเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไปเอาฟุก
ไปเอากับกูเลย
โอเคเดี๋ยวผมไปโดน
เชี่ยแม่งลามกชิบหาย
เดี๋ยวผมไปโดนไอ้ฟุกเอา ด้านหน้าฟุกชิกะ
รู้สึกว่า รู้สึกว่าเหมือนเดินอยู่ว่าว่าลืมใช่
ว่าลืม
เอ๊ะ
เชี่ยหยิบมาซะดีไอ้เบนบอร์ดเหมือนกันไอ้หยิบไอ้นี่มา
อย่าอย่าอย่าจิกาจิกาจิกา
กูอยาก โอ้ย เลย
เป้าเป้า
คิดสภาพดิถ้าเราไม่ได้ซื้อไอ้เรดาร์กับไอ้แท่งไฟหรืออะไรมาช่วยอ่ะ
ใช้ชีวิตลำบากชิบหาย
โบ๊ะบะไอเนี่ยโบ๊ะบะ อยู่ไหนวะเนี่ย
สู้ๆพี่
เอ้ยเอ้ยประตูประตูนี่มันเอ๊ะ
เย้ครบละออฟออฟ เอ ที เอ ที
อยู่ไหน
อยู่หน้าห้องนั่นเอง ว่าแต่นี่อะไรเนี่ย
เหลือแค่แขนเหลือแค่ขาพี่อันเดียวไหม อันนู้นด้วยความจริงมันเสร็จแล้วเว้ยแต่มันมีคนคนหนึ่งแม่งหยิบหยิบน็อตเหมือนกันไอ้ห่า
แม่งวางกล่องกันสามกล่องอะใครรู้ว่ากูหยิบอันข้างหน้ากูไม่คิดว่ามันจะหยิบอีกอันหนึ่งอะ
แล้วไม่ ไม่ดูด้วย
เฮ้ยเนี่ยเจอละ
เออ เจอน็อต
เจอแล้วเจอแล้วยี่
ไม่ใช่แล้วเรา
เช็คอะ
ยี่
เรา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 ไม่ขาดแล้วเว้ยเราคราฟเสร็จหมดแล้วเราเหลือแค่เอาไป
เรียบร้อย
นี่นี่
ใส่
ไปแล้ว
นี่นี่นี่ อ้าวออฟไปไหนละ
เขียดเลย
เลยไปไหน
เอาวางแล้วเหรอ
เดินมั่วจนได้รู้ไอ้เดินมั่วถูกทาง
กูกลับมา
ยอดเลยกู
อยู่ไหนไม่รู้อ่ะ
ได้ขาแล้ว
กูเจอห้องต่อเลโก้
อ๋ออ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
เออห้องมืดๆปะฟ้าฟ้า
ใช่พี่
อ๋อเออห้องฟ้า
เฮ้ยฟ็อกไม่ดีแล้วฟ็อกซี่อยู่ใกล้ๆ
เห็นหน้ามาแล้วเมื่อกี้
ใกล้มาก
กูโคตร safe
แต่วะห้องต่อเด็กกูอยู่ไหน
โคตรระแวง
ฟ็อกซี่นี่นี่ฮิปโปอยู่นี่
ไม่เอาทางนี้รู้สึกไม่ปลอดภัย
แต่ฟ็อกซี่มานะ
มันคงไม่เดิน ไม่เป็นไรอย่างน้อยกูต่อแล้วกู
My God Oh my god กูหลบใต้กล่องเลยเฮีย
ฟ็อกซี่ฟ็อกซี่ฟาเต้เดชิก้าบีแคฟูเขา
เฮ้ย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 การร้อยเมตรเอ้า
ฟ็อกซี่แม่งเดินกุมเป้า เหี้ย
ฮิฮิ I want to be the freak now.
ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงพี่ไม้อยู่ด้านซ้ายมือ
โอ้ชิบหายแล้ว
โอ้ย
ผม
โอ้ยอุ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 ้ย
ถอน
เฮ้ย
เสียวเสียวเสียว อุ้ยเสียวมาก
ผมก้าวห่างไปอย่างรวดเร็ว
เสียวมากเสียวมาก
ผมรู้เลยผมเดินเลย
เสียวมาก
ผมรู้เลยมีคนมีคนโดนนั้นผมแล้ว
เสียวมากเสียวมากอุ้ยหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรอุ้ยหลบใต้กล่องได้ดีนะมีกล่องให้หลบได้ด้วย
เฮ้ย โอ้ยหนึ่งเมตร
ไอ้ยี่มึงจะชูมือหาแม่มึง
สี่เก้าห่างไปแล้ว ชิบหายฟ็อกซี่ร้อยเมตรฮะ ไม่ไม่ลงเร็วครับพี
เนี่ยอ่อฟไอ้กล่องเนี่ยหลบได้นะไอ้กล่องที่กูโยน
เย้ เจอแล้ว
โยน mark ไว้
โอ้เดินหลงตั้งนาน
nice
อ๋อมาแล้วตาย นี่เรียบร้อย
อย่า activate เลย
ฮิปโปล
อ่าตามสายแล้วไปสับสับสวิตช์ตามสาย
เรียบร้อยอธิบายปุ๊บฟ็อกซี่วิ่งมา
ตามสายแล้วรีบสับสวิตช์
เอก
ชิบหายชิก้า
สับไงอ่ะ
<laughs> ชิบหายชิก้า
สับไงอ่ะ
ไอ้กูไม่เคยเห็นชิก้าเลยวะเป็นยังไงวะ
อ๋อนี่มันอ๋อเนี่ยสายอ๋อ
มันมีเส้นบอกเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
พี่เช็คกันด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันใกล้โคตรมันใกล้โคตรชิก้าเก้าสิบเมตรวิ่งมาแล้ว
เฮ้ยชาโดว์วันนี้
no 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 please no
อันที่หนึ่ง
มันเรียงปะมันต้องสับเรียงกัน
อ่าเรียงแอบเรียง
ตอนนี้แม่งตัวจับเลยชิกะวะ มีอยู่ใกล้ฟ็อกซี่นะ
มันอยู่ไหนกูอยู่ตรงกลางฮิปโปอ่ะ
มัน
ใครอยู่ใครอยู่
เก้า
มันอยู่ทางฝั่งขวาฮิปโป
ใครอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ โอเคกูเจอแม่งละใครอยู่ฝั่งนู้นสับให้หน่อย
อันนึงนะ
ฝั่งไหนอะฝั่งเฮ้ย
อ๋อจะมีสายกระพริบ
ฟังฟังสายกับพี่
แม่ง jump scare อะไรวะอยู่ดีมีหน้าเหี้ย
ฟังสายพี่
ฟ็อกซี่มาอยู่ข้างหน้านู่นเลยกูไปกดไม่ได้
ไอ้ผม
ไอเสียงกระตุกเลยกลัวเสียงกระตุกเลย
โอเคเรียบร้อย
แม่งคอมแหลกเลยอ่ะแม่งอยู่ดีก็โผล่มา
ต่อเสร็จละ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อีกอันนึงอยู่ฝั่งนู้น
ประเด็นคือฟ็อกซี่ใกล้มากเลย
ยี่สี่
ตามเหรอ
อะไร follow Mister Hippo
เอาเอาอธิบายละ
แล้วมิสเตอร์
มันปล่อยออกมาเดินเหรอเนี่ยมิสเตอร์ฮิปโปตัวจับมิสเตอร์ฮิปโป
จะไม่ใครเดินตามเขาทุกคน
หน้าดูกินพืชมากเลยปลอดภัยอ่ะ
อ่าฮะเอา
กินแตงโม
หยุดกดแล้วรีบวิ่ง
ไปแล้วกี่ไปไปไปเร็วเร็ว
เพโลดแล้วเนี่ย
ไม่อยากอยู่นาน
เออพี่โรด เชื่อไหมแม่งมีแม่งสมมติมีฟ็อกซี่ชิ
ใช่ต้องการพี่โหลด
แล้วคือกูสแกนฟ็อกซี่ไม่ได้ไงถ้าฮิปโปอยู่
กะมาคนคนหนึ่งวงแตก
เออแล้วมันขึ้นแต่มิสเตอร์ฮิปโปเนี่ยหาย
ใกล้ๆอ่ะ
แบบแบบแบบถ้าแม่งมาคือวงแตกเลยอะ
เออแบบไม่รู้เลยตอนนี้ <laughs> ระวังตัวไม่ได้แล้วอ่ะ ในพวกนั้นมันเจอฮิปโปไม่ทำอะไรหรอวะ
ไม่น่าทำ
เขาจะทำเราอะ
ฮิปโปมันจะ จูเพล็กมาพี่
มันมันมัน
เออฮิปโปจูเพกไหมเนี่ย
มันเป็น animatronic ตัวเดียวไม่เหรอมันเป็น animatronic เหมือนกันไม่น่าตีกันหรอก
แบบ
เร็วๆกูว่าห้องก็ไม่ได้ไกลนะเว้ย
ตีกันหรอก ฟังเสียงอย่างเดียวครับตอนนี้ระทึกขวัญแล้ว ถ้าฟ็อกซี่ไม่เห็นเราจากระยะไกลก็วิ่งตัวใครตัวมัน
ไกลจังวะ
กูไม่ใจไม่ดีเลยว่ะ
นำก่อนนำไปเฮียพี่เตอร์ฮิปโปดูแล้วหลอนหันหลังมาดูดิ
อาจารย์เออาจารย์เอ
หลอนชิบหาย
เอ้ย ไม่เช็คแม่งเลยเช็คไปก็ไม่ช่วยอะไรเลย
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย อ้าอ้า
มีคนตายมีคนตาย
ทำไมเป็นกูมันเป็นกู
เอากูแล้ว
ตายห่าเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วมันวิ่งไปไหนไม่รู้ว่ามันวิ่งไปไหน
ตายจริงเหรอ
กูตายจริงรอบนี้กูตาย
แล้วใช่ไหม
ไอ้จะตายปุ๊
จริง
ไม่รอดแล้ว
Come quickly.
มาเร็วๆ
เออ
ไปยัง
ไปแล้วไปแล้วแล้วแบบ
มัน
ไปแล้ว
โอ้
เฮ้ย
นอนนอน
อ้าว
ตายแบบ
เรียบร้อยเลยกู
ตัดซีนรอดสองคน
เฮ้ย
ไม่นะฟุก
เอาเอา
ไม่
อ้าวรอดสองคนจริงอ่ะ
เอา no
พี่ตายิปโป
no
มา
ว้า
โอ้ย
เสียงพี่หน่อยมันกระตุกเลย
ไอ้ฟุกผู้เสียสละ
รู้ว่าเสียหลังไม่ถึงโต
ผู้โชคร้ายพี่ผู้โชคร้าย แล้วมันมันจะเล่นในออฟแล้วมันหันมาเล่นผมแทนแม่งโคตรเลสิตเฟอร์รี่เลย
ไอ้พวกกับมิสเตอร์ฮิปโปเขาได้ช่วยพวกเราไว้พี่
กูกูเล่นตั้งนานได้ศูนย์บาทไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
เย
แล้วกูกูไปโผล่ใน cutscene นี่เหี้ย
้ เออยันตายแล้วไม่โผล่กันสีเด้อก็เศร้า
game over
มันโผล่ไหมพี่ มันโผล่ทั้งซีนไหม
ฟุกไม่โผล่โผล่แค่เราสองคนอะ
ของผมไม่โผล่ โผล่แค่สองคนวิ่งเข้ากันมา
ทำไม ทำไมกูโผล่วะ ว่าตัว
ตามจิตวิญญาณของมึงอะ
ที่วิญญาณกูได้เข้าไปในลิฟต์แล้วครับ
ชื่อตอนว่า ไมค์กับเด็กผู้รอดชีวิต
ใครบ้างเป็นเป็นใคร เป็นใคร